บรรยากาศกำลังรอเลิกงานครับตอนนี้ เลิกงาน 5 โมงครึ่ง งานบ่มีโอ ตอนนี้กำลังสิเลิก เฮ็ดงานอยู่ชั้น 2 นี่อีกนาที 2 นาทีสิเลิกครับ เฮ็ดงานกับยาย ยายมาซอยยายสองคน นี่ก็อีกเกาหลีครับ กำลังสิเลิกงาน ถ้าออดดังครับ ออดดังก็ย่างลงไปสแกนบัตร นี่ครับ บริเวณรอบๆ ชั้น 2 ห้องที่ผมเฮ็ดงานนะครับ เครื่องนั้นที่ผมเฮ็ดงาน นี่ก็อยู่อีกห้องหนึ่งครับ ห้อง <laughs> ติดกัน พนมครับ อยู่โตโต้ CHANNEL ออดดังแล้วครับ ใช่ ปิดไฟ <laughs> เปิดครับ ชั้นแรก ผมเฮ็ดงานอยู่ชั้น 2 โรงงานใหญ่อยู่ครับ นะครับ กำลังลงบันไดไปสแกนบัตรเลิกงาน โอ้ครับ รถพนักงานครับ กำลังสิไปสแกนบัตร ครับ บัตร พนม <laughs> โกดังครับนี่ หน้าโรงงานครับ คนไทยเกาหลีสแกนบัตรอยู่นั่น สแกนบัตรเลิกงาน นี่ครับ ชื่อบริษัท แดดดงสปริง โอ้ บ่มีครับ ช่วงนี้เลิก 5 โมง 5 โมงครึ่ง นี่ครับ สแกนบัตรออกงาน กำลังสิขึ้นไปห้อง โอ้ บ่ทันไปดอก หาซื้อเหล้ามาแก้ก่อนครับ ครับ รถคนงาน บริษัทใหญ่อยู่ คนก็หลาย นี่ครับ รถรับส่งคนงาน รถคล้ายๆ คือกันกับรถทัวร์ นี่ครับ บรรยากาศหน้าโรงงานครับ เลิกงาน 5 โมงครึ่ง ตอนนี้กำลังสิย่างไปซื้อเหล้ามาแก้ พุ้นก็เป็นภูเขาครับ โรงงานอยู่เทิงภูก็มี รถส่งหยังนี่ สีบ่ โจตันว่าซั่น สิแม่นแล้วเนาะ นี่ข้างโรงงานครับ นี่เป็นดอกไม้ดอกไม้ สี่แยกไฟแดง มีบ่ ไฟแดงบ่ฮอดแต่บ่เห็นจักเทื่อ นี่ก็แท็กซี่เด้นี่ครับ แท็กซี่มาถ่ารับเมียเฮ็ดงานอยู่โรงงานเดียวกัน แท็กซี่เกาหลีนี่ครับ สิมาซื้อเหล้าร้านนี้บ่ไปไกล ร้าน GS ครับ ทางม้าลาย เข้ามาแล้วครับ เหล้า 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 เอาขวดเดียวพอ โอ้ ผู้สาวว่าซั่น ไปหาแนวแกล้มก่อน ได้หยังบ่นี่ นี่ละติ นี่ครับ หม่องจ่ายเงิน
2002년생 이후 출생자에게는 판매할 수 없습니다. 신분증 확인해 주세요.
국내에서 처음 다기관 염증 증후군 의심 환자로
완료되었습니다. 카드를 챙겨주세요.
นี่ครับ ฮอดหม่องพักแล้ว ถอดรองเท้าก่อน ห้องครับ มีชื่อไผชื่อมันเด้
เฮ้ย เฮ็ดหยังแน่
นี่คือห้องผม กำลังสิเปิดห้องครับ โอ้ย เอายากหามแท้กุญแจก็ได้ นะครับ ครัว แต่วัยรุ่นเนาะ ธรรมดา เปิดห้องเข้ามาแล้ว คือเป็นตาฮกแท้เนาะ เปิดไฟขึ้น มืดอื้อคืออยู่ ห้องนอนครับ <laughs> ฮกคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนผักครับ ปลูกผักไว้เทิงดาดฟ้า ขึ้นมาแล้วนี่ครับ ดาดฟ้า อยู่พุ้นก็สวนหนึ่งนี่นะ สวนผักน้อย ปลูกไว้ อันนี้ก็ปลูกกะเพราครับ เมื่อวาน กะเพรา หอมป้อมเป็นดอกเบิดแล้ว บักพริกก็บ่ออกหน่วย โหระพา เอ้า น้ำคือเปียกๆ อันนี้ก็ต้นหอมครับ แต่กี้ดกดก อันนี้เป็นผักชีลาว อันนี้ใบหยังวะนี่ เขาเอิ้นบ่ฮู้จัก บ่กินนำเขาจักเทื่อ ตะไคร้ครับ ผักบุ้ง อันนี้อิหยังวะ หอมเปรย์บ่วะ หอมเปรย์ครับนี่ อันนี้สะระแหน่ครับ สวนน้อย ปลูกไว้ดาดฟ้า <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งครับ พุ้นนะ โตโต้กำลังไปพรวนดินพรวนเดินอยู่พุ้น นี่ครับ สวนหนึ่ง หอมป้อม ผักสลัดครับ บักพริก โตโต้ปลูกหยังโตโต้
ผักครับ ปลูกผัก
ปลูกผักเลย
โอ้ แก่แล้ว
ตั้งฉ่ายจนออกดอกแล้วเนาะ ตั้งฉ่ายครับ
ตั้งฉ่าย ตั้งฉ่าย
หมู่ย้ายงานแล้ว
สวนผักบนดาดฟ้า
อันนี้ก็ตะไคร้ โหระพาครับ กำลังติด
ผักอีตู่ก็มีครับ
ผักอีตู่พุ้นน่ะ อยู่ในหลืบพุ้นน่ะ
ผักอีตู่ครับ ผักอีตู่
ติดเฉยเนาะ ผักอีตู่พุ้นน่ะ
กำลังติด
ติดครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังก็อ้วนนี่
อิหยังตัว กาวกาวอีหยัง
ดาดฟ้า
กาวตอง กาวตอง
โอ้ย ผักสลัดเนาะ แก่ถิ่มหมดแล้วพุ้นน่ะ ครับดาดฟ้าหม่องตากผ้าตากแพรก็นำฮั้วนำฮาวนำหมู่นี่แหละครับ อันนี้ก็โรงงานฮ้างเด้นี่ โรงงานบักใหญ่ พุ้นก็แม่นภูเขาพุ้นน่ะ มีแต่ภูอ้อมอยู่
เขาม้างภู
พุ้นน่ะ เขาม้างภูอยู่พุ้น เขาสิเฮ็ดหยังบุ นี่ก็โรงงานฮ้างครับนี่ อ้อมโรงงานผมอยู่นี่ แม่นเบิดนี่นี่ ท่อจนขึ้นขี้สนิมหมดแล้ว ท่อควัน อันนี้ก็อยู่ข้างเทิงครับ อยู่เทิงดาดฟ้า เบิ่งอยู่ข้างล่าง สิถ่ายให้เบิ่งข้างล่างโรงงานบัดนี้ครับ อันนั้นก็แม่นโรงงานผมนี่แถบสีส้มนะ รถโรงงาน รถพนักงาน นี่ครับ นะ คนงานก็ไปสแกนบัตรเลิกงานครับ หม่องนั้น ป้อมยาม อันนั้นโกดังอ้อมมาเพีย ครับ แม่นเบิดโรงงานผมนี่ จนความผมยืนอยู่ คนกำลังไปสแกนบัตรออกครับ โรงงานใหญ่อยู่ แต่ว่าโอบ่มีเด้อ ช่วงนี้ 2 เดือนแล้ว เดือนว่าหันได้ล้านเจ็ดหักแล้ว <laughs> ดีก็บ่ได้ส่งบ้านอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ เอาแค่นี้แหละครับ ไปหาอันหดผักหดหญ้าก่อน หาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกัน แค่นี้แหละครับ